เราไม่ได้คิดเรื่องอกุศล และเราไม่คิดที่จะไปทำลายคนนั้นคนนี้นะ ที่เราเทศนี่เราไม่คิดทำลายคนนั้นคนนี้นะ เทศเป็นกลางๆเพื่อส่วนรวม เพื่อความสามัคคีเป็นใหญ่ พระห้ามเล่นการเมือง แต่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ปกป้องพระศาสนาปกป้องสถาบันไม่ผิด แต่อย่าไปเล่นการเมือง ปกป้องด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เราปกป้องของเราอยู่นี่ เราเทิดทูนสถาบันเราเทิดทูนพระพุทธศาสนาเราเทิดทูนประเทศชาติอยู่อย่างนี้ แต่อย่าเล่นการเมือง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม อย่าให้มีว่าพระไปเฮี้ยวเฮี้ยวห้าวเล่นการเมืองไม่ใช่สมณะ ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเลย ให้อยู่เป็นครูเป็นบาทำยังไงบ้านเมืองจึงจะสงบ เมื่อ บ้านเมืองทะเลาะกันเราจะหาวิธีช่วยยังไงเหมือนพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ พระเจ้าวิทูลยกทัพไปตีกรุงกบิลพัส พระองค์แสดงเป็นตัวอย่างให้พวกเราไปห้ามศึก ไม่ให้ทะเลาะเบาะแวงกันห้ามด้วยกุศโลบายหรือกลอุบายต่างๆ ห้ามสุดโต่งแล้วไม่สามารถห้ามได้พระองค์ก็ปล่อย ไว้ตามกรรมของสัตว์โลกดังที่เราศึกษาดูและเห็นนี่ ในพระไตรปิฎกก็อ่านดูที่ เราศึกษาดูที่สุดสุดโต่งท่านแสดงด้วยเหตุด้วยผลพุทธเจ้าสอนพวกเรา ทั้งหยาบด้วยทั้งละเอียดด้วย ในทางด้านที่เป็นการดูแลทางโลก ในการดูแลตัวเองและการที่จะละกิเลสเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เข้าสู่อรหัตผลที่เรียกว่าจิตอรหันต์จิตอรหันต์หรือเข้าสู่เมืองนั้นที่เรียกว่าเมืองพระนิพพาน พระองค์แสดงหมดนี่ทั้งหยาบทั้งละเอียดด้วย ที่หลวงปู่พูดนี่หลวงปู่พูดเพื่อปลุกใจของพวกเราให้รักประเทศชาติบ้านเมือง ให้รักพระศาสนาเทิดทูนสถาบันร่วมกัน ไม่ได้มีเจตนาลามกจกกระเปด ไปประทุษร้ายพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาใครใครใดๆทั้งสิ้นนะ ฟังแล้วให้มีปัญญาด้วยให้มีเหตุมีผลด้วย ไม่ใช่ว่าโอ้ยหลวงพ่อน้อยไปด่าหมู่ พวกพระเหลืองอย่างนั้นห่มหมาห่มตอไปด่าเขาทำไมตัวเองดีขนาดไหนจะว่าหลวงปู่พูดเป็นกลางๆนะ พวกเราร่วมด้วยช่วยกัน เป็นพระก็ขอให้เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นคนในประเทศชาติก็ขอให้รู้รักประเทศชาติบ้านเมือง เทิดทูนสถาบันร่วมกันนี่ความสามัคคีในประเทศชาติบ้านเมืองก็จะเกิดไงฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปพฤติปฏิบัติลูกก็จะฉลาดเองขอโมทนาด้วยสาธุ